ฮัลโหล ฮัลโหล มาจ้า มาจ้า เพื่อนๆทุกคนนะคะ มากินข้าวอาหารกลางวันนะ มากินอาหารกลางวันด้วยกันกับแม่จ๋านะจ้า วันนี้กินอาหารหลังนะจ้า วันนี้เมนูปลานะจ้า เมนูปลา มามามา เมนูปลาตากลมเด้อ มีเป็นขนมโอ้จะได้ยินเสียงไหม มีเป็นขนมปังดำนะคะ ทุกคนขนมปังของชาวเดนมาร์กค่ะนะคะ ขนมปัง ดำ
I think we take two of them away and put them over here. We can really make one.
มา ทุกคนมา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  ได้ออกมากินข้างนอกสดชื่น แต่วันนี้ลมค่อนข้าง มีลมนิดนึงนะคะ กว่าทุกวันนะคะ กว่าเมื่อวาน กุ้ง กุ้งน้อย นิดนึง เห็นไหม
They're too small.
Too small ฝรั่งเขาจะกินกุ้งน้อยๆแบบเนี้ย อร่อยนี่ผัก แตงกวา มะเขือเทศใส่เข้าไป ก็มีมะนงมะนาวเนาะ แต่แม่จ๋าไม่เอามะนาวนะคะ แค่นี้ ใส่นี่อีกหน่อยหนึ่ง มาทุกคน
ช่วงขาว
โอ้ มาจ้า ลุยเลย อันนี้เป็นปลานะคะ เป็นปลาทุกคน ปลาทอด ก็อร่อยนะคะ อาหารเขามันก็อร่อยนะคะ แต่ถามว่า เอ่อ ชอบไหมก็ไม่ชอบเหมือน somtam แล้วเนาะ เราถนัดไปทาง somtam วันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกคนก็ ออกมาทำงาน เอ่อ เพิ่มอีกหน่อยนึงนะคะ เมื่อวานทำไปหน่อยนึง ทาสีทำอะไรนะคะ ยี่สิบกว่าองศาค่ะวันนี้ที่เดนมาร์ก อร่อยแต่ไม่แซ่บ แอบขโมยกุ้งในนี้ <laughs> อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ หน่อไม้ฝรั่งที่มันเป็นพันธุ์สีขาวอะทุกคน You have some more a lot with
I think two of them is too much for me.
ลมแรง นั่งไปนั่งมาลมเริ่มแรง Winner. เรียบร้อยนะคะ Are you full?
Yeah.
Yeah. <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจบไปกันเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราไว้เอามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมกับคลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย